โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอาละครับผมคุณก็อยู่กับ BIG NAPAT Viral Story นะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะอยู่กับแขกพิเศษครับผม
ครับ พิเศษไหม
พิเศษไหม
อ่าฮะ ครับ
<laughs> นี่ครับผมพี่เป้อารักษ์นั่นเองนะฮะ
ผมเป้อารักษ์นะครับผมรับบทเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้กำกับร่วมแล้วก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
โอ้ครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มาคุยกับพี่เป้ในฐานะผู้กำกับนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับพี่ในการแบบว่าเปลี่ยนจากบทบาทนักแสดงแล้วก็มากำกับภาพยนตร์ครั้งแรกครับ
ก็มันเริ่มจากการเขียนบทก่อนครับพอเขียนบทแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเล่าเองครับก็เลยกำกับ
อืม อืม อ๋อครับผม
ครับแล้วก็เอาเพื่อนที่ทำกำกับเป็นจริงๆมาช่วยครับและได้รับความช่วยเหลือจากโปรดิวเซอร์ด้วยพี่ก๊อฟพี่หนุ่มคอยช่วยเหลืออยู่ครับ
อืม อืม ครับผมเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพี่เป้ก็เล่นหนังไม่แน่ใจว่าตอนบอดี้ศพ19คือครั้งแรกของพี่เป้ในฐานะนักแสดงด้วย
ใช่ครับ ในฐานะนักแสดงครับแต่ผู้กำกับก็ยังมีผู้ชายคนเดิมครับพี่ก๊อฟปวีณภูริจิตปัญญาก็ยังมาช่วยเหลือดันหลังผมอยู่เหมือนเดิมครับ
เออ ครับผมคือในฐานะของโปรดิวเซอร์หนังเรื่องแรกของพี่โอ้ครับผม
ใช่ครับ โคตรมันนะ
แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบว่าเรื่องวงการพระเครื่องครับพี่อยากให้พี่เล่าตรงนี้หน่อย
เริ่มมาจากตอนที่ผมได้พระมาจากตอนเล่นภาพยนตร์เรื่องขุนพันสอง ม
อ๋อี
พี่จากวัดป่าเลไลเอาขุนแผนรุ่นเสือใบมาให้
ครับ
ทำตอนเสือใบเสียแล้วก็มาให้ผมที่เล่นเป็นเสือใบผมก็เลยเริ่มสนใจเข้าไปศึกษาว่าทำไมวงการพระแพงเป็นร้อยล้าน
อืม อืม
ทำไมของปลอมเยอะจังนี่มันวงการพระนุ้ย
อืม
พระควรจะเป็นของที่เราควรจะซื่อสัตย์ไม่ใช่เหรอ
อืมอืมอืมจริง
ควรจะศรัทธาและเป็นคนดีถือศีลได้ก็ดีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมดูไม่ออกทำไมดูด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ออก
อ่า อืม
ต้องเชื่อเซียนแล้วก็มันก็ไทยมากๆแล้วมันอยู่คู่กับคนไทยมากๆก็เลยคิดจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เลยลองเขียนดูแล้วก็นำมาส่งค่ายแล้วก็ได้ทำ
อื ม พี่เป้ใช้เวลากับการเขียนมาหลายปีอยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่
5 ปีครับผม
5 ปีทุกคน
ตั้งแต่เขียนอันแรกนะตั้งแต่เขียน draft แรกเลยอ่ะเป็น treatment draft แรกเนี่ย
เออ ดับแรกอืมอืม อืม
5 ปีกว่าแล้วครับ
ครับ
แล้วตอนที่เริ่มเข้าไปสู่วงการจริงๆตอนนั้นเราก็แบบยัง research แบบผ่านทางอินเทอร์เน็ตยัง research ผ่านทางถามเพื่อนแต่เข้าไปสู่วงการจริงๆเลยอ่ะ3
อืม อืม
ปีครึ่งครับ
อืม
ก็คือตอนที่รู้เรื่องลึกของวงการมากเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
นั่นแหละครับ
เรามีจุดที่มันเล่าไม่ได้หรือมันแตะไม่ได้ไหมพี่หรือว่าเราต้องกรองมันยังไงอะว่าเราจะเล่าได้เล่าไม่ได้
ก็มีจุดที่เล่าไม่ได้ครับ
อืมใช่ไหมฮะอืมอืม
แต่ก็เราก็เล่าไปเท่าที่เราจะเล่าได้อะ
อืม
แล้วก็มีจุดที่ไม่ใช่ว่าเล่าไม่ได้ความจริงก็เล่าได้หมดแหละ
อืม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 
เพราะว่า วงการพระเขาค่อนข้างโอเพนกับการที่จะให้ผมมาทำหนังแต่ว่าเล่าไม่ได้เพราะว่ามันยืดเยื้อเกิน
อื ม
มันทำให้หนังไม่สนุกอันนั้นก็คือ priority แรกหนังต้องสนุกก่อน
ครับครับอืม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 ครับผม
ไอ้เรื่องที่จะเล่าเรื่องความเนิร์ดความ geek ของเราในวงการเนี่ยมันเป็นเรื่องรองครับแต่ก็มีไม่น้อยครับในหนัง
อืม อืม อืมพอพี่ทำหนังเรื่องนี้มันมีความสนใจที่ทำให้พี่แบบสนใจในการแบบว่าเช่าพระหรือว่าบูชาอะไรอย่างนี้ขึ้นไหมครับ
ผมชอบอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ผมชอบพระเครื่องอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเป็นเครื่องประดับที่รู้สึกไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าเท่หรือเปล่านะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น
นี่ดู คอ เออ
Thailand only ครับ
ครับอืม
แบบของคนไทย
จริงจริง
ก็เหมือนกับสมมติว่าผมไม่ได้สักนะแต่ถ้าผมสักผมก็คงสักลายไทย
อืม อืม
ก็คือแบบอะไรที่มันแบบอยู่คู่กับกำพืชเราอะ เช่าพระมาไม่ค่อยเสียดายเงินเพราะว่าพระมันเก็บเงินได้
อืมอืม
ถ้าเราเช่าในราคาที่เรา happy เนี่ยเราสามารถถ้าเบื่อเราก็ขายต่อได้
อืม
มีการรับประกันมีอะไรอย่างเงี้ยในวงการแล้วก็เช่ามาข้ออ้างของการเช่าก็คือเช่ามาใช้ถ่ายหนัง
อืมครับผม
เมื่อเช่ามาแล้วก็เอามาอยู่ในหนังด้วย
อ๋อครับผม
หลายองค์ที่ผมเช่ามาเพื่ออยู่ในภาพยนตร์
อ๋อครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็จะทำให้เรื่องนี้มีความโดดเด่นขึ้นมาอีกเพราะว่าพระที่อยู่ในหนังก็คือเป็นพระแบบ
ตั้งใจครับ
ตั้งใจเลยอยู่ในนั้น
ตั้งใจทุกอย่างเลือกมาอย่างดี
อืมครับผม
ถ้าเห็นชัดๆเนี่ยแท้แน่นอน
อืม
แต่ถ้าเห็นไม่ชัดเนี่ยบางทีเราก็มีหลอกบ้าง
เออเพราะว่าหนังมันชื่อพระแท้ใช่ไหม
พระแท้คนเก๊ครับครับ
โอเค ทีนี้ในหนังเราก็จะเห็นนักแสดงอย่าง cast หลักที่เป็นเจ้านายทำไมถึงเป็นน้องเจ้านายฮะในบท
ตอนแรกได้เจ้านายเพราะว่าเจ้านายเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในใบ Presentation อยู่แล้ว
อืม
เป็นคนที่ผมมองเป็นคนแรกเพราะผมไม่ได้รู้จัก น้องๆวัยนี้เยอะนัก
ครับ
นายไปทำซีรีส์อยู่ใช่ไหม
อืมอืม
นายก็จะต้องรู้จักน้องๆวัยนี้
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งอะแต่ผมไม่รู้จักเลย
อืมอืม ครับผม
ซึ่งทำให้ผมต้องเปิด casting แล้วก็ได้เจ้านายมาเป็นคนท้ายๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ชวนมา
อืม อืมอืม
คิดว่าเขาแบบ look มันไม่ได้หรือเปล่าเขาดูรวยไปหรือเปล่าแต่พอมา casting แล้วกลายเป็นว่า
อืมอืม
acting เขาถูกต้องไปหมด
อืมอืม
ก็เลยได้คนนี้มา
อืมครับผมแล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างครับกับทั้งเจ้านายแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆคนมีพี่จ๋ายด้วยใช่ไหมเออ
วิจ่ายอาอาย
เออ อาอายด้วยอื้ม
ฮิวโก แล้วก็มีอาตู่นพพล
อืมโอ้โหรุ่นใหญ่
ยอดเยี่ยมราบรื่นมากครับทุกคนไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ อ่า
ทุกคนแบบมาแบบเต็มเปรี้ยจะให้ทำอะไรก็ทำจะให้ไป
ครับ
research ตรงไหนก็ไปไปด้วยความเต็มใจแล้วก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่แล้วก็เข้าฉากเนี่ยที่ผมถ่ายทันเนี่ยนักแสดงเป็นส่วนหนึ่งเลยครับนักแสดงเขาให้เราเต็มที่เลยครับ
อืม ครับอืม อืมครับผมถ่ายไปกี่คิวฮะแบบรวมๆถึง20ฮะ
16 คิวเองครับ
โอ้ได้อยู่นะครับแบบไม่
ได้อยู่ครับน้อยมากครับ
อืมถือว่าน้อยน้อยมากถ้าเทียบกับตัวสเกลหนังที่ออกมาแบบ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเห็นแบบมีการจัดวางองค์ประกอบ compose ต่างๆแบบคือเต็มที่อ่ะจัดเต็มมากจริงครับผมแล้วแบบว่าอย่างพี่เป้เป็นนักแสดงด้วยพอเราแบบอยู่ในฐานะผู้กำกับอย่างเงี้ยพี่คิดว่ามันมีส่วนช่วยในการ
เต็มที่ครับ
brief เรื่องการแสดงด้วยไหมหรือว่าเป็นเพราะว่าตัวพวกเขาแบบลื่นไหลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ผมไม่แน่ใจว่าผู้กำกับคนอื่นเขาทำวิธีไหนแต่ผม
อืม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 
ใช้วิธีที่ผมลองผิดลองถูกมาแล้วในการแสดง
อืมอืม
หมายความว่าผมจะค่อนข้างไม่แวะครับ
อืม
ผมจะ รู้เลยว่าผมอยากได้อะไรแล้วก็ต้องทำแบบไหน
ครับ
ผมจะมีวิธีการให้วิธีการของผมก็คือ research เยอะๆแล้วก็ซ้อม้
โอ หมายถึงว่าซ้อมในห้องเวิร์กช็อปเหรอฮะหรือว่าซ้อม
ในห้องเวิร์กช็อปครับซ้อมหน้าเซตนี่ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเนาะอืมโอเค
คุณจะไม่ได้มาซ้อมหน้าเซตแล้วคุณจะมาซ้อมแค่
ใช่ใช่
blocking นิดหน่อยหน้าเซตแต่ว่า dialogue หรือว่า
ครับครับ
inner คุณต้องถูกมาแล้วซึ่งเราซ้อมกันมาก่อน
อืม อืมอืม
ก็ปูตัวละครแล้วก็ที่บอกว่าทำ research เยอะๆเนี่ยก็ไปทำกับผมผมพาไป
อืมครับ
เหมือนตอนที่ผมทำกับคุณพุทธเนี่ยคุณพุทธจะไปด้วยพาไปเจอคนนู้นพาไปเจอคนนี้คุณพุทธก็จะไปด้วยผมก็ทำแบบนั้นแหละ
อืม อืม
ผมก็พาเขาไปเจอเซียนพระพาเขาไปเรียนคอร์สส่องพระ101อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้ว่าอะไรที่เราต้องการอะไรที่เราไม่ต้องการไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ต้องการ
โอ้เออเออ อืมครับ
เช่นแบบว่าเล่นเป็นต้นไม้ก้อนหินปูพื้นฐานไม่ต้อง
อืมอืม
เอา character เลยแล้วก็เล่นบทเลย
อืม อื
มั
ม
นตรงไปตรงมากว่า inner อะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าคนไม่ได้เล่นหนังมาก่อนเขาจะไม่ได้เข้าใจว่ามันจะใช้ยังไง
ครับพี่เป้อืมอืม
พอผมรู้ว่าผมควรจะใช้แค่ไหนผมก็เอาตัวเองเป็นมาตรฐานนะ
อืมอืม
ว่าวิธีของผมมันเป็นวิธีนี้คุณจะไปทำอะไรเพิ่มมาเยี่ยมไปเลยอย่างจ่ายเขาก็ไปฝึกไลฟ์
อืม
TikTok บ่อยนะ
<laughs> อ่าฮะ
ผมนึกว่าเฮ้ยมันเป็นไรวะไลฟ์ TikTok บ่อยความจริงเขาฝึกเป็นเฮียเซ้งอยู่
อ๋อเออ
อย่างอาอายก็ไปซ้อมเปิดกล้องส่องพระจนเซียนยกขึ้นมาปุ๊บเข้าตาได้เลยอะไรเงี้ยอาตู่อ่ะให้กล้องส่องพระไปพร้อมกับตัวเสือที่ห้อยอยู่อาตู่ก็ไปฝึกถือจนยืนดูจนกลายเป็นแบบเหมือนเซียนคนหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
คือทุกคนมีการบ้านของตัวเองครับเจ้านายก็มีการบ้านว่าจะไปทำยังไงให้เข้าใจชีวิตของเอก
อืมอืม
เขาก็ต้องไปศึกษากับเพื่อนเขา
อืม
รวมถึงตัวผมเองก็พาไปด้วยแล้วก็ฮิวโก้ก็คือเรื่องปืน
ครับ
เขาต้องจับปืนในเรื่องเขาก็ไปซ้อมท่าปืนคว้าปืนยังไงให้ไวให้เร็วให้มันดูคล่องที่สุดนะครับ
อืม
รวมถึงฉากแอคชั่นเราก็มีการซ้อมกันก่อนตลอด
อืม
เราคิดคิวบูแล้วก็ซ้อมกันก่อนตั้งแต่เราทำ blocking เราทำไปให้แล้วแล้วก็เอานักแสดงมาซ้อมด้วยทุกอย่างหน้ากองผมจะแบบเสร็จไปหมดแล้ว
อืมอืม
แล้วค่อยไปเผื่อว่าจะมีอะไรพิเศษออกมา
อืมอืมว้าวคือแบบดูแล้วเก่งมากเลยพี่เป้แบบผมว่ามันพอเรามีความเป็นนักแสดงอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะให้แต่ละคนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความคิดของตัวเองแล้วก็มีวิธีการของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปขัดเขา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ไอเดียเขาเราก็ฟัง
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาอ่านบทแล้วเขาน่าจะตีความตัวแสดงได้ในแบบที่บางทีเราก็คิดไม่ถึง
อืมครับผมตั้งแต่บทละ direction ของเราอะไรเงี้ยสิ่งที่เราอยากจะเล่าพอถึงว่าเราไม่ต้องมาทำกับสตูดิโอหรืออะไรต่างๆมันมีการแบบว่าคนอยากจะให้เปลี่ยนทิศทางไปทางโน้นทีไปทางนี้ทีอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่เป้
มีครับมี
เออแล้วเราดีลกับมันยังไงฮะแบบต้องยอมหรือไม่ยอมหรือยังไงบ้าง
เราจะทำหนังให้ทุกคนได้ดูครับ
อืมอืมอืม
ทำหนังให้ทุกคนดูสนุก
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องฟังครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเราทำหนังให้ตัวเองดูเองจะทำอะไรก็ได้
อืม
นี่เราขอเงินเข้ามา30 ล้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็จะทำหนังตามความฝันแล้วเขาไม่ชอบผิดตั้งแต่เริ่มเลย
อืมโอเคโอเคครับผมครับผม
คือเราต้องทำหนังให้เขายอมให้เขาชอบให้ได้ก่อนครับทั้งนายทุนทั้งตัวโปรดิวเซอร์
อืมอืม อืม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  อ่า
ที่มาช่วยเหลือเราทุกคนหวังดีครับแล้วทุกคนก็เป็นคนที่มีประสบการณ์
ครับผม อือฮึอืม
ที่เหนือกว่าเราอยู่แล้ว
ครับครับ
เพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่ฟังล่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ประสานสิประสานสิ่งที่เราได้มาอะไรที่เราเห็นดีเราก็เอาอะไรที่เราเห็นแล้วว่ามันไม่เหมาะเราก็มีทางเลือกให้เขา
อืมอืม อืม อืมครับผมโอ้อันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากเลยเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นผู้กำกับใหม่หรือว่าคนที่แบบว่าอยากจะทำหนังเนาะบางทีแบบยึดตัวเองเป็นตัวตั้งแล้วบางทีพอคุยกับสตูดิโอ <laughs> จริงๆก็ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออเราต้องแบบว่าเข้าใจแวดล้อมโดยรอบอะไรเงี้ยว่าถ้าเราจะเอาเงินคนอื่นมาทำเนี่ยเราต้องคิดถึงคนที่เขาจ่ายด้วยอะไรเงี้ยอืม
แต่ผมโชคดีนะที่สตูดิโอผมแล้วก็ตัวโปรดิวเซอร์เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างในไอเดียเนี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็ให้เกียรติผมมาก
ครับอืมอืมอืม
ครับผม เขาก็ค่อนข้างยอมเพราะว่าไอเดียตั้งต้นมันมาดีแล้วอะที่เหลือมันก็จะเป็นแค่รายละเอียดเล็กๆที่เติมจะใส่จะตัดอะไรเงี้ยออกไป
อืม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  ครับผม
ครับตอนโควิดผมจำไม่ได้ว่าผมเขียนนะผมน่าจะเขียนไปก่อนแล้วแล้วตอนโควิดน่าจะเล่นแบนโจอยู่อะ
อืมอืม อืม อ๋อ
ไม่ได้ทำ
อืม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 
ฮะ
ครับผม
ตอนโควิดน่าจะอยากทำอัลบั้ม
อื มครับพี่แต่ว่าพี่เป้ก็ทำหลายอย่างเนาะทั้งดนตรีด้วย
ใช่ครับ
ทั้งแสดงด้วยแล้วก็แบบพอกำกับด้วยในสามอย่างเนี้ยอันไหนที่พี่ว่ามันแบบยากที่สุดหรือท้าทายที่สุดในชีวิตพี่
ใช่ครับ แน่นอนครับต้องกำกับแน่นอนครับ
<laughs>
อย่างสองอย่างทำมานานแล้ว
อ่า
อันนี้เพิ่งมาทำก็เพิ่งจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ครับ อืม
แต่ถามว่าจริงๆแล้วถ้าให้ผมกำกับการแสดงเนี่ยมันไม่ได้ยากสำหรับผมนะแต่มันมีเรื่องอื่นมากมายที่มันวุ่นวายครับ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยถือว่ายากครับ
อือฮึเพราะว่ากำกับเนาะมันการแสดงก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันยังมีเรื่องของมุมกล้อง visual หรือว่าภาพรวมต่างๆหรือการดิวในสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้ทีนี้มีประสบการณ์อะไรที่พี่รู้สึกว่าเออมัน break through พี่ที่สุดในการทำเรื่องนี้ไหมครับในฐานะผู้กำกับ
ก็น่าจะเป็นสิ่งเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ครับ
อืมอืม
เราต้องให้คนอื่นช่วยเพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ไหว
อืม จริงจริง
แล้วเราก็ต้องไว้ใจเขา
ครับ
แล้วบางอย่างมันก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมันก็ต้องพัฒนาไปในจุดที่แบบเราชอบและคนอื่นชอบด้วย
อืม ครับผม
คือเอาแต่ใจตัวเอง100%ไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าเราทำหนังให้คนอื่นดูอ่ะคนรอบตัวเราต้องชอบมันด้วย
อืมครับผมฉะนั้นรอบตัวตั้งแต่ในเซตเลยไหมพี่ด้วยบอกว่าพี่มี brainstorm เออ
นักแสดงด้วยแล้วก็ตัวทีมงานที่อ่านบทเราต้องรู้สึกว่าชอบมันอ่ะแล้วก็ direction ของมันก็คือมันไม่ได้ทุกคนหรอกเอาแค่นายทุนโปรดิวเซอร์แล้วก็ผมเนี่ย
อืม อืม อืม
ชอบมันอ่ะโอเคละ
คนที่มีเป็น above the line ในการแบบตัดสินใจเนาะอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับไม่งั้นถ้าเรา
ครับผม
please ทุกคนในการถ่ายทำมันทำไม่ได้หรอก
อืมจริงครับผม
ทุกคนก็มีไอเดียของตัวเอง
ครับผม
ตากล้องผู้ช่วยก็มีไอเดียของตัวเองก็มาเสนอเรา
อืม
บางทีเราก็ไม่เอาเพราะว่า
อืมอืมอืม
เราก็ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเพราะว่าจริงๆมันเหมือนมันมีการขายหน้างานอะแต่ว่าคนที่เป็นผู้กำกับคือคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะซ้ายขวาเนาะอืมครับผมแล้วหลังจากนี้พี่เป้มี
ครับ
plan ที่แบบว่าอยากจะทำหนังหรืออีเวนต์แบบไปทำเป็นซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับพี่
ไม่ครับ
<laughs> เอาตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะเอาไอ้โปรเจกต์นี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เดี๋ยวรอให้มันถ้ามันสำเร็จมันถึงจะมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นมาครับถ้ามันไม่มีก็เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะดันทุรังต่อไปไหมอะไรเงี้ยครับก็ไม่ง่ายหรอกครับ
ครับผม อืม อืม มันไม่ง่ายจริงเชื่อใจเลย
โอ้ 30 ล้านนายก็ลองทำแล้วไงเป็นไง
ใช่ไม่ง่ายเลยครับผมโอ้
เออแล้วซีรีส์วายนายชอบอยู่แล้วป่ะ
ก็ดูครับดูด้วยครับก็รู้สึกว่าเออเหมือน
ต้อง research
research เยอะ research เยอะแล้วก็แบบเหมือนโชคดีแหละว่าตรงนี้มันตลาดมันกำลังโตอะไรเงี้ยครับพี่ก็ในฐานะผู้กำกับใหม่เหมือนกัน <laughs> ทั้งคู่เลยนะครับผมก็เพิ่งทำซีรีส์ขนาดยาวก็เข้าใจความท้าทายแล้วกดดันเออแล้วพี่รับความกดดันยังไงมันกดดันนะเวลาเดินเข้าเซตอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเราแบกอะไรบางอย่างอยู่อะพี่มีความแบบทำให้ใจเราโล่งๆได้ยังไงฮะ
คุณอาจจะกำกับเรื่องแรกแต่ผมอยู่ในเซตมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
นั่นไงนั่นไง
เออมันก็เลยแบบว่าผมไม่ค่อยได้กดดันเรื่องพวกนั้นนะครับ
เออเออ อืมอืมอืมจริงเพราะว่า
เออ
แล้วยิ่งแบบเราเป็นนักรีวิวด้วยเนาะบางทีคนก็จะแบบนี่ไงคนรีวิวเนี่ยมันทำเองเนี่ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะก็กลัวพี่
แน่นอนดิ
ใช่ไหม
แน่นอนดิมึงลองมาทำเองดิ
<laughs> เออทำเองไงใช่เออ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นแหละ คนทำกับคนเขียนมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวกันครับ
ครับ
แล้วคนเขียนก็ไม่ต้องทำก็ได้
อืมจริงครับจริงจริง
ก็เขียนไปเลย
ครับผมแต่ว่าพี่ทั้งเขียนแล้วก็ทำด้วยเขียน
เออผมหมายถึงเขียน
เขียนเขียนด่าเออ
ด่า <laughs> ผมหมายถึงเขียนรีวิวผมไม่เขียนอยู่แล้ว
ใช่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 
ผมก็เลือกว่าจะเป็นฝั่งทำมากกว่าแต่ว่า
ดีครับ อืม
คนที่ทำก็ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้เอ้ย
จริงครับจริง
คนที่เขียนก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะฮะ
จริงครับจริงจริงแต่ของเราเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเรารู้เลยอะว่าแบบคนที่ทำอยู่หลังกล้องหรือว่าคนที่ทำเนี่ยทำหนังเนี่ยทุกคนเนาะมันไม่อย่างที่พี่บอกคือคนเดียวมันทำไม่ได้เราเห็น
อืม
เอ็กซ์ต้าเห็นเด็กยกไฟเห็นคนที่พยายามจะแบกของเพื่อที่จะทำให้ความคิดของคนที่เป็นผู้กำกับหรือคนที่เป็นทีมงานทำให้มันสำเร็จอะมันเหนื่อยแล้วมันต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะมากเราเลยแบบแล้วเราอยู่ในจุดอีกด้านหนึ่งที่เป็น influ ด้วยเป็นแบบคนที่พูดรีวิวอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเชียร์ได้ก็เชียร์ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญอะคือคนทำก็เหนื่อยละแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือต้องเป็นคนที่แบบเหมือนบอกต่อเหมือนเป็นโทรโข่งอะพี่ผมเลยรู้สึกว่าเออก็โชคดี ที่ได้อยู่ทั้งสองขาอะไรเงี้ยเลยเห็นทั้งสอง movement อะไรอย่างพี่เป้
ขอให้สำเร็จนะครับ
ใช่พี่ยังขอบคุณครับเช่นกันนะครับพี่ผมก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าพี่เป้เองอ่ะเป็นอย่างที่เคยบอกพี่เป้เป็นไอดอลของเราเนาะ ใช่จริงๆ <laughs> คือตั้งแต่ตอนนั้นผมพูดไม่หมดเพราะว่าตอนนั้นพี่เป้รีบไงแต่ว่าผมแบบว่าดูพี่เป้ตั้งแต่เนี่ย บอดี้ศพ19ดูเฉือนตอนเฉือนผมยังมัธยมอยู่เลยมต้นน่ะแต่พี่เป้ที่ผมบอกคือพี่เป้หน้าไม่เปลี่ยนเลย <laughs> หน้ายังแบบว่าดูแบบสดใสเหมือนเดิมนะครับก็ดีใจกับ move นี้ของพี่มากๆแล้วก็ตอนที่ผมเห็นโปสเตอร์นะถ้าคุณไปดูบนโปสเตอร์มันจะมีเขียนว่ากำกับและเขียนบทโดยเป้อารักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแบบผมดีใจมากๆอืม
3 เมษายนนี้ครับพระแท้คนเก๊ครับคือมันจะรอเข้าสตรีมมิ่งก็ยากเพราะว่ามันใหญ่โตพอที่คุณจะต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ครับมันใหญ่โตแล้วมันก็ได้รับอรรถรสแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับมนุษย์คุณสามารถผูกพันกับเรื่องราวพวกนี้ได้แน่นอนนะครับ
อืม อืมอืมอืม
คือมันไม่ใช่หนังคุยกันปกติจีบกันปกติมันเป็นอีกท่าหนึ่ง
มันมีความรักอยู่ในนั้นด้วยเหรอพี่แบบ
อ้าวมีดิ
เอ้ยเอาเรื่องก่อน
อ้าวก็เจ้านายกับอาอายมาอยู่ด้วยกันไม่ให้เขารักกันเหรอ
<laughs> เออนะนะเออแต่ว่ามันมีพระอยู่อ่ะคิดดูผ่านพระเครื่องได้ยังไงวะเออเออเออ
นะฮะ อ่า อะไรอย่างนั้นนะครับมันมีครบทุกแบบครับผมแล้วก็มีการตั้งคำถามมีการตอบคำถามแล้วก็คนที่ไม่ต้องเล่นพระก็ดูได้แน่นอนครับสนุกแน่นอนครับผมดูแล้ว
เออเออเออ อืม อ่าโอเคครับผมพี่เป้น่าจะต้องดูเป็นร้อยร้อยรอบอ่ะพี่ใช่ไหมตอน
น่าจะประมาณ50
50 อ่ะ
100 จะไม่ถึง
ก็อาจจะไม่ถึงว่ามันยาว <laughs> โอเควันนี้คุยกับพี่เป้สนุกมากเลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนได้ไปดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่าเอาจริงแล้วแค่ตัวอย่างเนี่ยไอฉากที่แบบว่าขายพระแล้วแบบเป็นเหมือนฉากมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โหแค่นั้นก็ epic แล้วอ่ะเออ
Epic ครับหนังเรื่องนี้มีหลายอย่างที่เป็น
ที่อยากไปดู
epic ครับ
เอออยากดูจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่ามันมีแบบส่วนผสมของความเป็นหนังไทยรุ่นใหม่ที่แบบว่าเราว่ามันไปในตลาดโลกได้เลยแหละนะฮะแล้วก็เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวที่จะแบบดูแล้วทึ่งนะฮะแต่ยังมีต่างชาติที่หลายคนก็แบบว่าเนี่ยเวลาเราใส่สร้อยคอเราเจอฝรั่งเขาก็ถามว่าทำไมอยู่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ย
ฝากด้วยครับ เออเออ
นะฮะผมว่า TheStone เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่บอกชาวโลกได้เลยแหละว่าโอ้โหมูลค่าของมันเนี่ยมันที่บอกว่าเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยไม่ได้เวอร์นะฮะเป็นเรื่องจริงนะครับผม
เออเรื่องจริงครับ
โอเคครับพี่ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่เป้ครับผมที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเย้
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องพูดส้นตีนเลยอีกแล้ว จะเป็นเซียนพระบารมีต้องถึง
แต่อยากได้พระคืนไม่เห็นต้องมีคนตายเลย
นายที่เพิ่งเข้าวงการใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยพวกมึงเล่นพระเครื่องกันนะเว้ย
Happy Ending เหี้ยกัน เอาสัวเซ็ง